โลกอนาคตเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เราจะเห็นสภาวะโลกร้อน สังคมผู้สูงอายุ การเคลื่อนย้ายของประชากร รวมทั้งการเกิดโรคอุบัติใหม่ อย่างเช่นโรค COVID-19 ที่ส่งผลกระทบรุนแรงไปทั้งโลก ปัญหาที่เกิดขึ้นใหม่และหลากหลายเหล่านี้ ส่งผลต่อความท้าทายในการทำงานของบุคลากรทางด้านสาธารณสุข พยาบาลในศตวรรษหน้า นอกจากจะดูแลช่วยเหลือผู้ป่วย ส่งเสริมฟื้นฟูสุขภาพ และป้องกันโรคแล้ว ยังเป็นคู่คิด อยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วย ช่วยให้เขาได้ปรับตัว นำแผนการรักษาของแพทย์ไปปฏิบัติจริง ป้องกันภาวะแทรกซ้อน เพื่อให้เขาสามารถดูแลตนเองได้ กลับเข้าสู่ครอบครัวและสังคมได้อย่างปกติสุขให้มากที่สุด โรงเรียนพยาบาลรามาธิบดี คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดี มหาวิทยาลัยมหิดล จึงมุ่งเน้นปรับเปลี่ยนการจัดการเรียนการสอน ให้สอดคล้องเพื่อสร้างลูกศิษย์ของเราให้มีความพร้อมในการเป็นพยาบาลแห่งอนาคต
เรามีการปรับการจัดการเรียนการสอน เพื่อสร้างทักษะแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ให้กับผู้เรียน นักศึกษาสามารถที่จะนำความรู้ไปใช้ในชีวิตจริง มีการฝึกการคิดวิเคราะห์ การค้นคว้าข้อมูล การใช้เทคโนโลยีเพื่อสื่อสารความคิด และสามารถทำงานร่วมกับทีมสุขภาพอื่น ๆ จากสหสาขาวิชาได้
การเรียนแบบ Problem Based Learning ทำให้เราคิดวิเคราะห์ได้เร็ว เมื่อต้องเผชิญสถานการณ์เฉพาะหน้าเช่นช่วง COVID-19 เราสามารถค้นคว้าหาทางแก้ปัญหาได้ทันที
ในภาคทฤษฎีนอกจากเราจะวางพื้นฐานให้นักศึกษาคิดอย่างเป็นวิทยาศาสตร์แล้ว เรายังเพิ่มเนื้อหาจากการคาดการณ์ปัญหาสุขภาพที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต เข้ามาเป็นหัวข้อในการเรียนรู้ เช่น สถานการณ์ภัยพิบัติ โรคอุบัติใหม่ โรคเรื้อรังในผู้สูงอายุ เทคโนโลยีสารสนเทศทางการแพทย์ เพื่อให้นักศึกษาได้เรียนรู้และเป็นแนวทางในการจัดการการแก้ปัญหา และก็เตรียมพร้อมก่อนที่พวกเขาจะขึ้นฝึกปฏิบัติกับผู้ป่วยจริงค่ะ
สำหรับวิชาชีพพยาบาล การฝึกปฏิบัติสำคัญมาก นักศึกษาของเราจะเริ่มขึ้นฝึกตั้งแต่ชั้นปีที่สอง รวมระยะเวลาการขึ้นฝึกเป็นครึ่งหนึ่งของระยะเวลาการเรียนทั้งหมด หลักสูตรของเราได้ออกแบบให้นักศึกษาได้ฝึกทั้งการทำหัตถการ ฝึกการวิเคราะห์ ประเมิน และจัดการกับสถานการณ์เฉพาะหน้า ทั้งในสถานการณ์จำลองและในสถานการณ์จริง เพื่อเพิ่มความชำนาญขึ้นทีละขั้น จนเกิดความแม่นยำและมั่นใจ
แรกๆนะคะก็จะเรียนใน skill lab ค่ะ กับหุ่นที่เสมือนคนจริง เวลาเจ็บก็จะส่งเสียงร้องค่ะนะคะ เราก็ได้ฝึกการเจาะเลือดให้น้ำเกลือค่ะ จากตอนแรกนะคะที่กลัวไม่กล้าค่ะ ตอนนี้ก็ทำได้ดีขึ้นค่ะ
ประสบการณ์ที่มีค่ามากๆนะคะ คือการได้ไปขึ้นฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วยค่ะ ได้ฝึกปฏิบัติกับผู้ป่วยจริงๆ ได้ฝึกพูด สื่อสารกับผู้ป่วย เรียนรู้ที่จะฟังอย่างเข้าใจ ทำให้เราวิเคราะห์และแก้ไขปัญหาสุขภาพได้อย่างตรงจุดค่ะ
ในอนาคต Medical Technology จะเข้ามามีบทบาทสำคัญในการประเมินและการรักษาผู้ป่วยมากขึ้น ทางโรงเรียนของเราได้ส่งเสริมให้นักศึกษาได้ใช้เทคโนโลยีได้เป็น ตีความผลลัพธ์ได้อย่างแม่นยำ นอกจากนั้นยังส่งเสริมให้มีการดูแลแบบ Humanized Care โดยเน้นให้มีการใส่ใจในการซักประวัติ ดูแลและใส่ใจด้านจิตใจและจิตวิญญาณของผู้ป่วย สิ่งต่างๆ เหล่านี้เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยส่งเสริมสุขภาวะของผู้ป่วย และผลลัพธ์ของการรักษาพยาบาลค่ะ
จากการได้ไปขึ้นฝึกปฏิบัติบนหอผู้ป่วย หรือการเยี่ยมบ้านในชุมชนทำให้หนูพบว่าถ้าเราเข้าใจผู้ป่วย หรือแม้แต่แค่การรับฟัง ความทุกข์ไม่สบายของเขาก็คลี่คลายลงเยอะเลยค่ะ การเป็นพยาบาลไม่ใช่แค่การรักษาโรคค่ะ ที่เรารักษาคือคน
หัวใจของพยาบาลคือการดูแลสุขภาวะของผู้ป่วยอย่างเป็นองค์รวม ซึ่งในอนาคตจะครอบคลุมถึงเพื่อนมนุษย์ที่มีความหลากหลายมากยิ่งขึ้น ได้แก่วัย เพศสภาพ ภาษา และวัฒนธรรม ประสบการณ์การเรียนรู้อย่างมีชีวิตชีวา เป็นองค์รวมรอบด้าน มีอิสระทางความคิด จะเป็นรากฐานที่สำคัญในการสร้างลูกศิษย์ของเราให้มีความพร้อมที่จะเป็นพยาบาลแห่งอนาคตได้อย่างเต็มความหมาย